ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7233 การแสดงรอบอำลาของกู้ชิวอี้ยังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางหิมะที่ตกลงมา เหล่าแฟนคลับไม่สะทกสะท้านกับเกล็ดหิมะที่โปรยปราย กลับรู้สึกเพลิดเพลินกับฉากน่าซาบซึ้งงดงามที่กำลังจะเลือนหายไป วันนี้กู้ชิวอี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ทุกเพลงร้องออกมาได้อย่างไม่มีที่ติ ไร้ที่ติอย่างสมบูรณ์แบบ หลังการแสดงผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง กู้ชิวอี้ร้องเพลงจบพร้อมรอยยิ้ม กล่าวว่า คอนเสิร์ตวันนี้มีเพื่อนจากแดนไกล เธออุตส่าห์เดินทางไกลมาจากฝรั่งเศสเพื่อเป็นแขกรับเชิญ เดาได้ไหมเธอคือใคร เสียงโห่ร้องดังกึกก้อง ทุกคนต่างทราบ ไม่กี่วันก่อนตะวันนาไปแสดงคอนเสิร์ตหลายรอบที่ปารีส เมื่อกู้ชิวอี้พูดถึงแขกรับเชิญจากฝรั่งเศส ทุกคนทราบทันที คนผู้นั้นคือตะวันนาสวีท ยิ่งไปกว่านั้น ทุกคนทราบ กู้ชิวอี้และตะวันนามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน กู้ชิวอี้เคยเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตของตะวันนาหลายรอบ ดังนั้น เป็นเรื่องธรรมดาจะเห็นตะวันนาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตของกู้ชิวอี้ เวลานี้ กู้ชิวอี้พูดผ่านไมโครโฟนว่า ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนรักที่เดินทางมาจากแดนไกลของเรา ตะวันนาสวีท เสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่ว ได้เห็นซูเปอร์สตาร์สองคนขึ้นแสดงด้วยบัตรเพียงใบเดียวเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าสำหรับผู้ชมอย่างแท้จริง ทันทีที่กู้ชิวอี้พูดจบ แสงไฟบนเวทีรีลงทันที ทันใดนั้น กลุ่มควันพวยพุ่งออกจากทั้งสองฝั่งบดบังทั่วทั้งเวที กู้ชิวอี้เดินจากเวทีไปอย่างเงียบๆ ท่ามกลางกลุ่มควัน นับจากนี้เป็นต้นไป เวทีจะถูกส่งมอบให้ตะวันนา แสงไฟสว่างขึ้นอีกครั้ง บนเวทีสว่างไสว เวลานี้เสียงคุ้นเคยดังขึ้น นั่นคือเพลงโด่งดังที่สุดของตะวันนา Love Story พัดลมกำลังสูงพัดควันจากกลางเวทีกระจายไปด้านข้าง ตะวันนาค่อยๆปรากฏตัวบนแท่นลิฟต์กลางเวที เหล่าแฟนๆต่างปลาบปลื้มยินดี เสียงกรีดร้องดังทั่วสถานที่จัดงาน แม้อากาศจะหนาวเย็น แต่ตะวันนาสวมชุดประดับเลื่อมหน้ามองอย่างน่าทึ่ง เธอมองดูคล้ายสวมชุดว่ายน้ำวันพีซแต่ชุดถูกรังสรรค์อย่างพิถีพิถัน ประดับเลื่อมทอง ทำให้เธอเปล่งประกายบนเวที ต่างจากการแสดงที่เรียบง่ายของกู้ชิวอี้ แม้ตะวันนาคงจดจ่อกับการแสดง แต่สายตากลับจับจ้องไปยังเย่เฉิน เธอลอบสังเกตท่าทางของเย่เฉินจากหลังเวที เมื่อขึ้นบนเวที เธอจ้องมองเขาไม่กระพริบตา เซียวชูรันสังเกตเห็นสายตาที่จ้องมองมาตลอดเวลา แต่ทราบว่าไม่ได้มองเธอ แต่เป็นสามีของเธอ เย่เฉินรู้สึกอึดอัดใจที่ถูกจ้องมอง ไม่สบสายตาตลอดการแสดง เกรงเซียวชูรันจะสังเกตเห็น บนเวที ตะวันนาร้องเพลงอย่างเร่าร้อนและเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ สะกดผู้ชมด้วยบุคลิกทรงพลังบนเวที เธอคัดเลือกเพลงรักเร่าร้อนเป็นพิเศษเพื่อการแสดงวันนี้ หวังจะสร้างความประทับใจให้เย่เฉิน ทุ่มเทอย่างไม่ลดละ เย่เฉินรู้สึกอับอาย พยายามจะไม่จ้องมองหรือสบตาเธอ แต่ตะวันนาไม่พอใจที่เย่เฉินหลบหน้า เธอเดินไปขอบเวทีส่วนที่ใกล้เย่เฉินที่สุด ร้องเพลงอย่างเร่าร้อน หลังจากร้องติดต่อกัน5เพลง ตะวันนาหยิบไมโครโฟนขึ้นมาพูดภาษาจีนอย่างคล่องแคล่วว่า ฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตอำลาของคุณหนูกู้ ฉันหวังผู้ชมทุกท่านจะเพลิดเพลินกับค่ำคืนนี้ และหวังว่าคู่รักทุกคนจะได้พบรักในที่สุด ตะวันนาทักทายผู้ชมเป็นภาษาจีน สร้างความประหลาดใจให้ทุกคนมาก แน่นอนตามด้วยเสียงโห่ร้องดังกึกก้องตามมาติดๆ บทที่ 7234 ตะวันนากล่าวต่อว่า ฉันไม่เคยเข้าใจประเทศจีนอย่างจริงจังมาก่อน แต่เมื่อได้รู้จักอย่างดี ฉันพบว่าฉันตกหลุมรักประเทศนี้ และผู้คนที่นี่อย่างถอนตัวไม่ขึ้น ขณะที่พูด ตะวันนามองไปที่เย่เฉิน ขณะเธอบอกว่าเธอรักผู้คนในประเทศนี้ เธอกำลังพูดถึงเรื่องบางอย่างอย่างชัดเจน พูดจบ ตะวันนาไม่กล้าพูดความคิดของตัวเองต่อ แต่พูดว่า ต่อไป ฉันขอนำเสนอเพลงสุดท้ายของวันนี้ให้ทุกท่านฟัง เป็นเพลงจีนเพลงโปรดของฉันเช่นกัน และสำหรับเพลงนี้ ฉันอยากเชิญคุณหนูกู้มาร้องเพลงร่วมกับฉัน จากนั้น เธอหันหลังกลับมองไปหลังเวที พูดพร้อมรอยยิ้มว่า คุณหนูกู้ เชิญขึ้นเวที ทุกคนมองไปทางหลังเวทีอย่างตั้งใจ เห็นกู้ชิวอี้สวมชุดยาวโบราณสีขาว เดินช้าๆขึ้นเวทีจากด้านข้าง ตะวันนาเดินเข้าไปหาเธอ ทั้งสองโอบกอดกันบนเวทีครู่หนึ่ง จากนั้นเธอมองลงไปที่ผู้ชม ยิ้มพลางถามว่า รู้ไหม เพลงต่อไปที่เราจะร้องคือเพลงอะไร มือสังหาร ความรู้สึกของกลุ่มผู้ชมเดือดพล่านทันที หลายคนไม่เคยชมการแสดงสดเพลงมือสังหารที่ตะวันนาและกู้ชิวอี้ร้องเพลงร่วมกัน แต่ทุกคนเคยดูมิวสิกวิดีโอนี้ คุณค่าของเพลงนี้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย2เท่าหลังพวกเธอนำมาดัดแปลง ได้รับเสียงชื่นชมอย่างกว้างขวาง ทุกคนตื่นเต้นที่จะได้เห็นการแสดงร่วมกันของพวกเธอทั้งสองด้วยสายตาตนเอง หลังจากนั้น หญิงสาวทั้งสองจับมือกัน ร้องเพลงมือสังหารร่วมกันอีกครั้งบนเวที เพียงแต่ครั้งนี้ไม่มีนักแสดงประกอบชาย ก่อนหน้านี้ ตะวันนาจูบอย่างดูดดื่มผ่านหน้ากากกับนักแสดงชายคนหนึ่ง ได้รับความสนใจจากทั่วโลกอย่างมาก เดิมวันนี้ทุกคนคิดว่าจะมีบุญตาได้เห็น คิดไม่ถึงวันนี้เพียงเห็นสองสาวงามร่วมจับมือกันร้องเพลงเท่านั้น แม้การแสดงบนเวทีจะไร้ที่ติ แต่ก็ขาดความตื่นเต้นไปหลายส่วน หลังเพลงจบ กู้ชิวอี้และตะวันนาจับมือกันโค้งคำนับผู้ชม กู้ชิวอี้ถือไมโครโฟน กล่าวทั้งน้ำตาว่า ตอนนี้การแสดงคืนนี้จบลงอย่างเป็นทางการ อาชีพนักแสดงของฉันก็จบลงที่นี่เช่นกัน ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจอย่างยิ่งที่ได้รับความห่วงใยและสนับสนุนจากพวกคุณตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทำให้ฉันมาถึงจุดนี้ได้ ฉันหวังว่าเพลงของฉันจะยังคงอยู่กับพวกคุณต่อไป ฉันขอให้พวกคุณโชคดีในชีวิต ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณ พูดจบ กู้ชิวอี้ลดไมโครโฟนลง โค้งคำนับอย่างงดงามอีกครั้ง ผู้ชมต่างประหลาดใจที่การแสดงจบลง พวกเขาค่อยตระหนักว่ากู้ชิวอี้ร้องเพลงไปมากกว่า 20 เพลงติดต่อกัน การแสดงทั้งหมดกินเวลานานกว่า 2 ชั่วโมงครึ่ง ยาวนานกว่าคอนเสิร์ตทั่วไปมาก อย่างไรก็ตาม เมื่อคิดว่านี่คือการแสดงครั้งสุดท้ายของไอดอลของพวกเขา รู้สึกน่าประทับใจอย่างยิ่ง ผู้คนจำนวนมากตะโกนพร้อมกันว่า encore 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 เป็นคำภาษาอังกฤษ encore ความหมายคือ ขออีกเพลง ตามธรรมเนียม คอนเสิร์ตต่างๆ มักจะมี encore เพื่อแสดงความขอบคุณแฟนๆ อย่างไรก็ตาม กู้ชิวอี้ยิ้มอย่างไม่ใส่ใจ กล่าวว่า ส่งกันนับพันหลี่ สุดท้ายยังต้องจากลา การผลัดวันประกันพรุ่งรังแต่จะกัดกร่อนความรู้สึกของผู้คน ฉันคาดหวังพวกคุณจะจดจำฉัน จดจำฉันคนผู้นี้ที่กล่าวอำลาพวกคุณ บางทีฉันและพวกคุณบางคน ในอนาคตอาจมีวาสนาได้พบหน้ากันอีกครั้ง แต่คงไม่ใช่บนเวที กู้ชิวอี้ที่ร้องเพลงบนเวทีคงไม่มีวันได้พบพวกคุณอีก ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการดูแลเอาใจใส่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ขอบคุณทุกคน ลาก่อน